เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok M Classic นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงไกด์พ่อค้านะครับว่า สายฟรีเลย สายฟรีสายเติมน้อยเลยทำยังไง damage 1 ล้านนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกให้ฟังนะครับ ของตอนนี้หมีก็ได้เป็นในส่วนตอนนี้ดึงการ์ดวัวได้แล้วนะครับ มา2ใบคือมิโนทอรัสนั่นเองนะครับผมไกด์วิธีดึงการ์ดหมีทำไปแล้วคลิปล่าสุดลองไปดูได้นะครับ ต่อไปอันที่2ก็ใส่ไปส่วนการ์ดฟ้าแต่ว่าหมวกดีสุดอันนี้หมีขออนุญาตบอกเลยว่าก็คือหมวกม้าขาวนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนดึงได้หมีดึงได้แต่ของยังทำไม่ครบนะครับยังทำไม่ครบนะครับหมวกม้าขาวจะเริ่มมาคือตีบอสเลย MVP 10% แล้วก็เป็นส่วนการตีบวก 0.5 ถ้าบวก 10 ก็บวกไป 15% ซึ่งเยอะที่สุดในเกมมาแหละ ต่อไปเป็นในส่วนปากแองเจิลนะครับแล้วก็ปากกระดูก อันนี้จะมีส่วนแจกปากปีกมาใหม่ก็คือ damage 4%ส่วนแอลิสนี่ใส่เป็นปลาโลมา เอ้ยเดี๋ยวมีไปพูดในตลาดให้ดูดีกว่า อย่างนี้จะงงนะครับ เอาเดี๋ยวมีขออนุญาต test damage ให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าอะไร คือที่หมีจะ test ให้ดูก็คือหมีใส่การ์ดซันต้าพูลิงตีความมืดนะครับ ก็ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆไม่สามารถดึงหมีดาวหมีดำได้จริงๆ ก็แนะนำเอาเป็นการ์ดความมืดก็ได้ เพราะว่าบอสเกมนี้หรือมอนเกมนี้ก็เป็นความมืดสัก 70%มันใช้คุ้ม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตีให้ดูแล้วกันนะครับ ว่า damage จะเท่าไหร่นะครับวับ เชียบเชียบ อ่ะล็อกเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับว้าไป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 เพียง damage อยู่ที่680,000นะครับผม อ่ะถ้าเกิดสมมติหมีถอด อันนี้สมมตินะหมีถอดการ์ดวัวออกไป2ใบดูซิ damage จะตกเท่าไหร่นะครับ คือปกติหมีตีบอสหมีแรงกว่านี้ประมาณ 800,000 เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้เป็นบอสเนี่ยถูกไหมถ้าเรากินไอติมจะตีบอสเพิ่มขึ้นอีก 15% นะครับ ก็ปกติหมีก็บอสประมาณ 800,000นะตอนนี้นะ เพราะว่าการ์ดวัวมันทำให้ damage เราแรงขึ้นมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตีไอซิสให้ดูอีกสักตัวว่าถ้าเราไม่มีการ์ดวัวจะ damage ตกประมาณเท่าไหร่นะว้าว โอ้โหหายไปเกือบ 300,000 เลยนะ damage เพราะนั้นบอกได้เลยว่าการ์ดวัวควรจะดึงครับ คนทำหมีมันจะพลิกหมีครับผมดึงการ์ดวัวไม่ได้ต้องดึงนะครับ น้องๆมันดีจริงๆนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปดูแล้วกันว่าเราควรจะดึงอะไรบ้าง ถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยงบประมาณสัก300-500 ล้านนะกะว่าจะเล่นแบบโหดได้โดยไม่ต้องเติมเยอะก็เดี๋ยวตามมาดูเลยดีกว่าครับ คือหมีก็ทำไกด์สายฟรีสายเติมน้อยทุกเกมอยู่แล้ว ทุกเกมย้ำว่าทุกเกมเล่นทุกเกมนะหมีเล่นได้แน่นอน 100%พยายามบิวแบบแต่ว่าหมีจะเป็นสายบิวแบบทางตรงนะ ทางตรงก็คือไม่ใช้อะไรมั่วเลย เพราะว่าเราก็ต้องทำให้ เราเก่งที่สุดเท่าที่เราสามารถจะบิวได้ถูกไหมครับ แต่การ์ดวัวเราต้องใช้ดวงนะหมีดึง10ใบหมีได้2ใบหมีจบเลยเมื่อวานอ่ะกัดใจดึงมาเลยนะครับ ดึงไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกก่อนอ่ะที่เราต้องดึงเลยนะแบบ100 ล้านเอ้ยโอ้โหตายแล้ว หมี save ไว้ในคอมอ่ะแต่ไอมือถือไม่มีไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขออนุญาตบอกทีละอันเลย นี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้ อันนี้มันปากอย่างหนึ่งนะครับ นี่ Bone in Mouth จำเป็นที่สุดเลยในการใส่ปากแผ่นนี้ดีที่สุดนะครับ อ๋อเดี๋ยวไล่ไปอันนี้อาวุธนะคือหมีขออนุญาตแนะนำว่าเราต้องพยายามอัพเป็นอาวุธม่วงด้วยครับเพราะว่ามันจะได้ damage ขึ้นเยอะถ้าเพื่อนๆสามารถบวก15ได้ยิ่งแรงแต่ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรอย่างน้อยทำ strength ให้ได้ถึง240 240ก็ใส่ของใส่อะไรบวก strength อาการมันตรงแมนติสนะครับ strength 99บวก150ขึ้นไปแค่นั้นเองก็จะได้นะครับ ทำอาวุธม่วงควรจะทำเพราะว่าได้ damage ขึ้นอีกเยอะมากเลยเอาแค่ว่าทำปุ๊บเนี่ย damage ของอาวุธเนี่ยตรงนี้ก็ขึ้นไป140 680เลยเห็นไหมครับซึ่งเยอะมากหมวกอันนี้ซื้อได้ตรงกลางฟอนแต่ว่าถ้าทำมีนะก็ซื้อไปก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยไปทำหมวกม้าขาวแล้วตีบอสจะได้ damage เยอะพยายามทำหมวกม้าขาวตีบวก10จะบวก damage การตีบอสถึง 15% ซึ่งจะทำให้เราตีบอสแรงเป็นหมวกที่ตีบอสแรงสุดในเกมนะครับต่อไปป่า Angel Spirit ก็ดึงในตลาดเลยพิมพ์ชื่อได้เลยครับ จะบวกแท็ก 4% อนาคตก็ใช้ยาวยันปากน้ำแข็งต่อไปเป็นในส่วนปากคาบกระดูกอันนี้ก็อย่างที่หมีบอกดึงได้เลยครับพิมพ์เนี่ยเห็นชื่ออะไรพิมพ์ในตลาดเลยอันนี้ปีกแจกต่อไปเป็นในส่วนอาริสอันนี้ใช้ไปก่อนแต่ว่าถ้าจะเอาดีจริงเพื่อนๆต้องเอาเป็นปากโลมานะครับ เอ้ยหางโลมาเดี๋ยวอนาคตมันจะมีหางที่ดีกว่านี้ แต่ตอนนี้ก็เป็นหางที่ดีสุดก็ควรจะใช้ไปก่อนนะครับประมาณนี้นะ นี่ ปากเจ้าไอ้นะครับผมน้องปลาดึงไปเลยครับเจอเมื่อไหร่ดึงหมีดึงอย่างเงี้ยเลย14 10ถึง13เลยดึงไปเลยเรามีเท่าไหร่ดึงไปเลยครับมีงบจะได้ไม่ต้องมานั่งดึงบ่อยๆเสียสุขภาพจิตนะพูดจริงๆแต่อนาคตมันก็จะมีปากลงจริงคือต้องบอกว่าหางอะตอนเติมพาร์ทโค้ดเบต้ามันเป็นปากโลมาดีมากเขาอาจจะมองว่าดีเกินไปก็เลยแบบกักไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวไว้สัก 2-3 อาทิตย์ค่อยมาขายตรงฟอนนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนโล่ก็แน่นอนครับก็คือใส่เป็นในส่วนมูแนกดาวนั่นเองนะครับ มูแนกดาวดึงที่โล่เลยครับ แล้วหมีก็เป็นการ์ดเดียวที่หมียังไม่เคยดึงได้นะหมีดึงเยอะมากแต่ไม่เคยดึงได้นะครับมากี่ใบก็ดึงไม่ได้ ต่อไปเป็นในส่วน อาวุธนี่มิโนทอร์ที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะ ต่อไปเป็นในส่วนเกาะ หมีใช้ไอ้นี่ครับหมีดึงไอ้นี่ Scale Archer แล้วก็ไปทำดาว นี่ครับ Scale Archer ซึ่งตอนนี้ใบจะอยู่ที่9ล้านนะครับหมีดึงตั้งแต่วันแรกๆเพื่อนๆเอาไปรวมดาวตรงนี้เลยครับเอาไปรวมดาวมันจะกลายเป็นนี่ซึ่งก็จะบวก attack เยอะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับ ตีแรงขึ้นโคตรอ่ะ นี่ Archer Skeleton Guard ครับจะบวก Strength 2แล้วก็ในส่วน Attack 5% ด้วยนะครับฟรีๆเลย ขออนุญาตพาไปสักนิดนึง หมวกบาโฟต้องทำไหมไม่ต้องทำก็ได้มันแค่เท่แค่นั้นเองครับไม่ต้องไปต้องทำแต่จริงๆถ้าหมวกบาโฟบวก10ได้จะได้ค่าตัวกล่อง20อันนี้น่ะดีถ้าบวก10ได้นะ แต่ความเป็นจริงค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าหมวกมันโอ้โหดึงรีซิปทำยากมาก นี่ทำที่นี่นะครับดาวเพื่อนๆก็เลื่อนลงไปหาได้เลยจะทำดาวอะไรก็ที่นี่ได้เลยเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดต่อแล้วกันเนาะจะได้คลิปจะได้ไม่ต้องยาวมากนะครับเพื่อนๆก็จะได้แบบเอาไปเล่นตามได้เลยนะครับใส่ของตามหมี damage 1 ล้านแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวพอไปในส่วนหุ่น damage ถ้าเราทำ
是第一
ทุบ damage ประมาณล้านหนึ่งได้เนี่ยโอ้โห
是商人的生存之道。
ตอนขึ้นขี่หุ่นนะหมัดน่าจะประมาณ1.5 ล้านได้นะครับถ้าเพื่อนๆมาทำมาเวที่ดีประมาณนี้นะครับ
买还是卖，你都能找到你想要。
ต่อไปเป็นในส่วนผ้าคลุมถ้าเกิดเราไม่มีจริงๆก็อย่างที่บอกครับก็ใส่ไปการไอซิสก็ได้ตีบอสไป 3% แต่ตอน closed beta มันจะมีแต่การ์ดตีบอสถึง 8% ถ้าเราไปตีบอสธาตุดินก็ใส่พันด้าพูลิ่งครับเห็นไหมจะตีดินถึง 10% แล้วก็ attack 5ด้วยนะครับ ตามใจเพื่อนๆเลือกต่อไปเป็นในส่วนเท้าไอพวกเซตดันพวกท้ายซ้ายนี่หมีไม่ต้องบอกนะเพราะว่าเราต้องเลือกเซตที่เป็น strength อยู่แล้วอันนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้วเนาะ อันนี้ใส่การ์ดฟิลัสบวก HP 10% นะครับต่อไปเป็นส่วนประดับหมีแนะนำให้ใส่เป็นสร้อย2นะบอดีหมีหาไม่ได้มันไม่ drop เลยอ่ะมันไป drop อย่างอื่นก็เลยใส่คะอันนี้นะครับ นี่สิ่งเราต้องใส่คือ strength 5เพราะว่าถ้าเราบวก12ไหมเราจะได้ค่าเจาะเกราะฟรีคือ2 2 4 6%ฟรีครับใส่2ข้างก็ 12% แต่อนาคตเพื่อนๆสามารถไปหาอาวุธที่เจาะเกราะได้20อย่างเงี้ยออกแมวเจาะ20ก็ไปใส่อันนี้ก็ได้บวก strength จะได้แรงๆดีกว่าเนี่ย attack ฟรีเลย 4% แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ก็เลยใส่อย่างนี้ไปก่อนนะครับค่าเจาะพยายามเอาให้ได้ประมาณสัก 80-90 ก็พอแล้วเพียงพอแล้วเดี๋ยวพอเพื่อนๆเปลี่ยนเป็นหุ่นเสร็จเนี่ยมันจะมีค่า Act Mastery อัพไปจะบวกเจาะอีก 10% จะช่วยได้เยอะนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมไม่มีแล้วเดี๋ยวมีให้ดูของดันนะเผื่อใครแบบทำก็เป็น strength dex ตรงนี้นะครับเสื้อ strength dex นะครับ ผ้าคลุม strength นะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนอันนี้ก็ strength dex นะครับ ประดับนี่ใส่เป็นสร้อย strength กับ dex นะครับใส่ไปก่อนถ้าเกิดเพื่อนๆได้ขวานเจาะ20ก็ค่อยไปเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้แต่ว่าประดับที่ดีที่สุดของพ่อค้าในเซฟนอกก็คือประดับแมวนะครับเรามีให้ดูนะนี่ แต่ว่าต้องบวก12เพราะว่าค่า pen เกมนี้หายากสุดในเกมแล้วก็ควรต้องบวก12 2ข้างถึงจะใส่ได้ก็อีกนานครับเพราะว่าตอนนี้ประดับน้องแมวราคาแพงมาก6 ล้าน <laughs> ถ้าทำอ่ะหมีบอกเลย300 500M อ่ะเอาประมาณสัก 300M บวก12ก็ตึงอยู่นะตึงเลยแหละ ไม่มีอะไรแล้วเนาะเรียบร้อยแล้ว test damage ให้ดูแล้วก็อ๋อเดี๋ยวลืมไปมีเฟืองนะโอ้โหอันนี้ไม่ได้เลยพลาดเก่งไม่เก่งอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับพ่อค้าเนี่ย ว่าใครมาเล่นพ่อค้าก็โชคดีเพราะว่าทั้งรวย แล้วก็แรงด้วยถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยหมีว่าเหมาะแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่นานาจิตตังคนเราชอบอะไรก็เล่นไปตามนั้นจะดีกว่า หลักๆของพ่อค้าไม่มีอะไรเลยก็คือคาแท็กมีอยู่5จุดครับอัพให้หมดเลยนี่ หลังจากอัพเสร็จแล้วก็จะเป็นในส่วนอะไร พวกอันนี้ครับอะไรนะ นี่ Change Car ครับ Change Car ก็คือบวกเจาะ rune ตรงนี้จะมีอยู่ประมาณ 5-6 เจาะเพื่อนๆกดไล่ไอ up ให้หมดเลยครับ Change Car ก็แค่ไม่มีอะไรเลยครับก็แค่เพิ่ม ช่องรถเข็นแค่นี้ก็แรงแล้วพ่อค้า <laughs> แรงเป็นไรเหตุผลแต่ว่าบางคนก็ไปเล่นพ่อค้าสายรถหมุนนะ Revolution น่ะก็ถือว่าแรงอยู่แต่ว่าสุดท้ายเราก็ไม่ได้เล่นครับแล้วก็คำถามยอดฮิตระหว่างขวาน Doom Axe เนี่ยกับเวอร์เซอร์เนี่ยควรทำเวอร์เซอร์ไหม
但是集体
มีจะบอกว่ามีคนไปทำเวอร์เซอร์
是商人的生存之道。
Axe หลายคนซึ่งผิดมากมีบอกได้เลยเนี่ย เวอร์เซอร์ Axe ตอนนี้มันจะช่วยทำให้รถเข็นชนแรงก็จริงครับแต่ว่าเดี๋ยวพอเพื่อนๆไปเปลี่ยนหุ่นน่ะหุ่นมันใช้ arm cannon เป็นหลัก แล้วก็ใช้ knuckle boost ในการยิงเป็นหลักมากกว่าเพราะฉะนั้นเวอร์เซอร์จะไม่ได้ใช้มันไม่ควรทำครับเนี่ยบางคนก็ไปทำกันซะหมีก็ไม่เข้าใจก็อาจเขาอาจจะไม่รู้นะคนรู้ก็ไม่ผิดนะครับ ว้าวขวานบวก10 35 ล้านดีกว่าไปตีเองเลยเนี่ยบอกให้ออฟดีไหม ไม่มีออฟ ถ้าออฟเจาะ20นี่ถือว่าเมพมากนะครับประมาณนี้
啊哈！
หลักๆก็สำหรับไกด์พ่อค้าก็มีอยู่แค่นี้เองครับเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ถ้าสมมุติเราสามารถหาหมีดำได้หมีดำก็คือการ์ด แต่มันไม่ค่อยมีคนขายอะหมีดำใส่ประดับนะครับ
啊哈！
มันหายากเพราะว่าหนึ่งคือไม่มีคนไปฟาร์มครับเพราะว่าทุกคนก็อยากฟาร์มเลเวลไวใช่ไหมก็จะไม่มีคนฟาร์มหมีดำเนี่ยแหละมิโนทอร์บอกลาแล้วครับหมีไม่ต้องดึงนะโคตรสบายใจเลย ดึงมิโนทอร์ครบ2ใบได้คือแบบโล่งแม่งโล่งโล่งมากเลยอ่ะโอ้กูต้องมาดึงตลอดเห็นนะไม่มีคนขายจริงๆหมีดำอ่ะเพราะนั้นเราหมีบอกนะไปทำ Santa Pulling ใส่ดีกว่าเพราะว่าบอส 70% ในเกมธนาธร ก็เป็นความมืดหมดเลยนะครับจะดีกว่า หลักๆก็ตามที่หมีบอกเลยมูแนกแล้วก็มดดาวหลักๆพวกนี้ต้องดึงให้ได้นะครับแล้วก็ โซนเยอร์อาร์เชอร์ไปทำเป็นดาวเพื่อใส่ เสื้อนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวมีภาพให้ดูก่อนนะครับ อะไรที่มันทำยากเกินไปอ่ะเราก็อย่าไปหวังมากเห็นไหมเจ้าซินเบอร์แบร์ใช้5เนี่ยอันนี้ยาก มันดึงยากเพราะว่ามันไม่มีคนไปฟาร์มนี่มดดาวที่ต้องทำนะครับ แล้วก็มูแนกข้างบนเนี่ย3ใบนี่คือ masterpiece ของพ่อค้าจำเป็นต้องทำนะครับ แต่จริงๆนะคือหมีจะบอกว่าดีสุดจริงๆมันคือแอลิสแต่แอลิสต้องมี3ใบต้องทำเป็นดาวแอลิสจะตีบอสถึง 15% ดีสุดในเกมแต่ว่าแพงใบละ ที่หมีเจออ่ะ2วันแรกใบละ100 ล้านตอนนี้น่าจะขึ้นไป 200-300 ล้านแล้วแหละถ้าจะทำก็ เอาต่อไปผ้าคลุมหมีลืมบอกเลยดีสุดคือวัวกระบอลครับผมทำไปได้เลยใส่จริงๆ เอามาใบดึงใส่ก็ strength 4แล้วก็คือดีแล้วถูกไหมครับถ้าเพื่อนๆจะเอาดีจริงต้องทำเป็นในส่วน3ใบเพราะว่าจะบวก strength ถึง10แล้วก็คิดจาก strength เรายิ่ง strength เราสัก250ตรงนี้ขึ้นเยอะมากควรทำครับมันขึ้นเยอะมากนะ เท้าใส่ฟรีรัสไปแต่จริงๆใส่นาฬิกา time ดีกว่าแต่ว่าราคามันแพงเกินก็เลยไม่แนะนำนะครับ นี่ Archer ทำไปเลยครับ attack ฟรี เพื่อนๆสามารถมากดตรงนี้ดูการ์ดได้นะครับ มันใช้อะไรบ้างเห็นป่ะเนี่ย5อย่างเนี่ยเพื่อนๆก็ไปดึงแต่ว่ามีเคยทำคลิปบอกไปหลายทีแล้วแหละตอนนี้น่าจะแพงแล้วแหละ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ <laughs> อย่างน้อยเนี่ยเรามีใส่ประดับ2ใบเราตีบอสแรงแน่ๆ15 15 2ใบก็30เห็นป่ะ แค่นี้เราก็ตีบอสเป็นล้านแล้วครับ ที่เหลือก็คืออย่าลืมกินไอติมครับเวลาตีบอสทุกกรณีเลย แล้วก็อย่าลืมไปทำหมวกม้าขาวให้ตีบวก10ให้ได้ครับ แค่นี้ก็ยิงบอสแบบ damage 2-3 ล้านก็ทำได้ตอนเป็นหุ่นนะครับ เอาหมัดยิงปบปบปบล็อกโอ้เป็นอย่างกับล็อกแมนเลยนะ นี่ ไอติมในนี้หมีทำไกด์ไปแล้วเพื่อนๆสามารถไปดูได้ทำยังไงกินอาหารให้ได้6ช่องนะครับ ซึ่งการกินอาหาร 6 ช่องตรงนี้ก็จะได้กินตีบอส 2.5 คูณ 6 ก็คือ 15% ฟรีๆเลย เพื่อนๆก็จะแรงขึ้น แล้วก็ในส่วนการกินนี่strength แล้วก็ Dex นะครับผม status หมีตามนี้เลย แต่เดี๋ยวตอนเปลี่ยนคลาสหมีจะรี strength เหลือ 90 นะครับ แล้วก็ Dex หมีเอา 80 แล้วก็ที่เหลือ luck หมดเลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เป็นสาย war แนะนำให้เอา VIT ด้วยสัก 50-60 มันจะได้แบบไม่ร่วงง่ายๆทำไมอัพ luck ใช่ไหม luck ได้ attack แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่เราอัพ พ่อค้าใช้เฟืองเท่าไหร่ใช่ไหมคำถามเด็ด พ่อค้าตอนเป็นหุ่นอัพ Knuckle Boost ใช้อยู่ที่150 แต่ถ้าเกิดจะเอา rune ที่แบบว่าทำให้เราตีแรงทั้งหมดคือ 300 ถ้าจะเอาโคตรเก่งคือ 500 ขึ้นไป ก็อันนี้สรุปให้ฟังนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆอัพเฟือง skill สำคัญเด็ดๆแล้วเนี่ย มันจะมี skill luck ที่บวก Attack เพราะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆไปอัพเฟืองเปิด luck แล้วก็เปิด Dex เนี่ย ยิ่งเราอัพ status ตรงนี้ยิ่งเยอะ มันก็ยิ่งบวก Attack เยอะก็แค่นี้ครับ โดยสรุปก็คือสุดท้ายแล้วก็คือ strength 90 Dex 90 แล้วก็ที่เหลือ luck ทั้งหมดแค่นี้ก็จะตีแรงมาก แต่ว่าต้องไปเปิดเฟือง luck กับ Dex ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วมีพูดเร็วต้องขออภัยนิดนึงคือตอนนี้มีงานเยอะมากเลยต้องรีบนะครับ เพราะว่าวันนี้มีRagnarok Idol มีดาโกเนีย โอ้โหแบบเอ้ยดากอนเน็ตโอ้โหหนักมากนะครับตอนนี้แล้วเจอกันนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรพ่อค้าก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์มีพ่อค้าเล่นอยู่ไหมแล้วเจอกันนะครับ